โอ้คาเฟนี่ฟรี
1,500 1,500 มา
1,500นี่เอาไปทำอะไรบ้างได้บ้างพี่
โอ้โหสบายเลย1,500ได้ไปแถวรัชดาได้อยู่
1,500 <laughs>
<laughs> แต่อาจจะไม่ใช่แบบว่าตัวท็อปอะไรพวกนี้นะ
ไปบ่อยแต่ว่าไปบ่อย
ไม่ได้ไปกูดูพันทิปมาพันทิปบอกว่ามีคนบอกเยอะแยะวันนี้เราก็จะมาเล่น Laville skin ดวงดารา
มันเป็นตัวเอสข้างหลังอะ
อุ้ยเสียงยีแม่งโคตรเท่เลยจิ้วจิ้วว่าไงวะ
บับแดงโดน
ไม่โดนคิดไปเองคิดไปเองไม่มีอะไรไม่มีอะไรในกอไผ่ไม่มีอะไรในกอไผ่
พี่ พวกมันบุก
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรอย่าตกใจอย่าตกใจอย่าตื่นตระหนกอย่าตื่นตระหนก
มันเอาไปแล้ว
เฮ้ยมันเอาเล็กกูไปได้ไงอะเอ้า ไอ้ปุ้งโอ้ยเล่นไม่เป็น
ผมจะเล่นยังไงนี่
โอ้ยเบื่อพวกเล่นไม่เป็นวะเฮ้ยงัดแม่งมาดิเอาแม่งดิเออเอาแม่งดิ เอาแม่งดิเอาแม่งดิ พอก่อนแค่นี้เดี๋ยวมันจะเจ็บเกินไป โอ้ลูโป้ได้เลสด้วยที่ลิโป้เวล3พ่อมึง เวฟอะบอก
เดี๋ยวรอผมซี่ครับ เบื่อคิกซี่มากเลยเนี่ย
สาวเบอร์สี่
สตาร์เบิร์ดเสีย ว่าไงวะ ไปกลางรอกูด้วยกลางรอกูด้วยโอ้โหเคลียร์กันแบบว่าโจะคึมๆเลยนะพวกเอง
ยังมันได้เคลียร์เลย
โอ้ยปากบอกไม่เคลียร์ไอ้ตีกันไม่หยุด ดูเลยโดน จักรวาลดาวดาราอุ๊ยไปไหนไม่รู้ เฮ้ยทำไมมันได้ค่าวะคาเฟ่อะ
มันกำลังปิดบนนะ
กันไหวปะไม่ไหวเหรอ
มัน โซนลึก
ไม่ไหว
ไรต้องรีบ
โหฟิกเกอร์มาเลยอะ
เฮ้ยใจเย็น ไม่ต้องรีบโอ้ยยิงเท่จัดเลยอยากชอบเลยวะ เราไปยิงจิ้ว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 ปวดหูมากเลยตอนนี้ไม่รู้เป็นไร
เราก็ไม่พักเลย
เฮ้ยเฮ้ยมาหลอดโคตรแหลมเลย บินอยู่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 อ๋ออ๋ออ๋อริปเปอร์
สาวแล้วจีน
สตาร์เบิร์ดไม่ได้คิวเฮียเก็บ กาก ทำไมกูไม่ได้คิวเลยวะโอ้ มาหลอกตัวเดียวมันก็เกินใจแล้ววะ
มาไปพี่ เฮ้ยได้นะบุก
โหไม่มี damage แล้ว
มันเจ็บหมดเลยวะ ไปตาเบิร์ดตีมไหวปะ
ตามพี่
เอ็งไหวกับริปเปอร์ป่ะ ปล่อยมาได้ป่ะ
เอาตายตาย
ไหวเอาอยู่เอาอยู่เอาอยู่
ไม่เป็นไรรอกูมา
อะไรวะมันคืออะไรวะเจ็บมากอะดูดิพ่อ
กูยังมีโอฟอยู่ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบจริงๆหรือ
<laughs> ล่างใส่เดี๋ยวแล้ว
เอาไปเลยก็ได้เอาไปเลยก็ได้ โอ้โหมึงดูดิกวนตีดวงดาราไปแล้วอะไม่โดนใครเลยวะโอ้โหมีศพปะเนี่ย
รับเพื่อนทันป่ะพี่
ไม่ทันแต่กลัวป้อม
ผมส่งไว้ให้นะตรงนั้น ได้ป่ะพี่ชาย
พอ
อะไรติด
ได้ป้อมแล้ว ไม่ต้องรีบ ไอ้ป้อมล่างวะเราต้องช่วยกูกันวะไม่น่ากันได้วะ
อืม
ถอยไม่ได้แล้วเว้ย
มาหลอดช็อกยังไง
มาหรอกไม่รู้ว่าหน้าช็อกแล้วหรือเปล่าบุ้งกันล่างให้ได้ บุ้ง
ห้าตัวพี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไหวพี่เชื่อในตัวเองว่าเองไหว
ล่างไม่แตกล่างไม่แตก
สวยสวยเองมันเก่งที่สุดในโลกแล้วโลกนี้ไม่มีใครเก่งเกินกว่าเองแล้วพี่รู้ พี่เชื่อใจตัวเอง เฮียของจริงว่ะบุ้งคุงอ่ะบุ้งคุง
เอามันดิเอามันดิเอามันดิ เอาไอเตะ
ไอเตะโดนอะไรวะ
โดนเลเซอร์ของคาเฟนี่ไปหนึ่งที
หน้าแตกวะป้อมล่าง
กลางนะพี่
ไม่เป็นไรไม่ต้องรีบ
โอ้โหจิ้ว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 
ไอ้เหี้ย
จิวจิวไม่ไหวแล้ว แตก จิวจิวก็ไม่ไหว กูยิงเยอะมากเลยอะแกกูไม่รู้สึกเหมือนรู้สึกว่ากูแรงเลยวะ ดวงดารา ไปแล้วโดนชัวร์โดนชัวร์รอดูเลย สวยโอ้มันเม็ดมาโดนตัน200 ชั่วโมงอะเมื่อกี้เดินไม่ได้เลย ขาพิการอะเมื่อกี้บอกเลยอะบอกเลยอะ
เดี๋ยวได้ป่ะพี่ผมตามไม่ทัน
ตามทันมันตายแล้วบุ้งดูหน่อยดิบุ้งดูหน่อยโอ้
<laughs>
ไม่ตั้งใจอีกแล้วไม่ตั้งใจอีกแล้ว กลางว่าไงวะ
ไม่น่าบินเลย
เฮ้ยเฮียมันโดนขางมันโดนขาง
พี่ผมมาแล้วผมมาผมมาผมมา ไปพี่เจมส์
สตาร์เบิร์สตีมสวย
มันออกมันหนีหมดเลยเห็นไหมพี่เห็นผม
ทำเป็นเล่นไปนะมึงทำเป็นเล่นไปนะ Laville เกิดแล้วเอาก็มาดิดวนปะล่ะอยากดวนปะล่ะ เอา โอ้โหเฉียดตูด รอดูเลยรอดูเลยโดนยังไงก็โดน
พี่ดู combo นะพี่ดู combo ผมไว้
รอดูเลยจับตาเลยมึงจับตาเลย
ดู combo ผมแบบมุ่งไว้
มันไม่มากลางโถมได้นะ
ได้นะพี่ผมไปเลย
โดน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 
โอ้
โอ้คาเฟนี่ฟรี
สวยพี่
ข้างหลัง
สู้กูได้ที่ไหนเนี่ย เจอกูยิงตอร์ปิโดใส่หน้าก็ร้องแล้วปิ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 ้วเสียง อุ้ย skin มันเท่จัดเลยวะ
<laughs>
พี่
เสียงยิงก็โคตรน่ารำคาญอย่างชอบเลย
มึงต้องให้กูสั่งไอ้สัส
เฮ้ยเราเอา dark ได้เนี่ย
ได้พี่ได้ผมแทงให้
รอบนี้กูยิงเข้าแล้วร้องห่มร้องไห้หมดละ ลิโป้อยู่ไหนวะ ตายนี่หว่า
ได้แต่เรื่องแล้วนะ
พี่เอาขวา
ไปช่วยด้วยโดนปิด
อ่ะ
มาแล้วพี่มาอยู่
โดนใครไม่รู้โอ้โหตรงนั้นน่ะเกือบตายอะเหลือน่าเหลือประมาณ10 เปอร์ สวยโดนจริงๆ โดนเข้าที่ซี่โครงด้านซ้ายเมื่อกี้ สวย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 เฮ้ยเอาแม่งดิ ถอยได้ถอยได้ถอยได้กูเชื่อใจในตัวมึงกูเชื่อใจในตัวมึง ไม่ถอยวะโอ้เล่นไม่เป็น เล่นไม่เป็นอีกแล้วบอกให้ถอยโอ้ย ไม่ถอยอ่ะโอ้นายเล่นอย่างนี้เซ็งนะเนี่ยโอ้
กลางได้ป่ะพี่กลางก่อน
กันได้
กันไม่ไหว
มาอยู่มาอยู่ ดูกูมาช่วยเพื่อนอยู่
ไม่ไหวมันเอาของมันเอาของ
โดนฮิกซี่ดักเป็นขนมต้มเลยกูอะ เอายังนะ
ทำไมกูรู้สึกว่ากูวิ่งช้ามากเลยวะ กลางรอเลย
พี่เกม
มีศพเชื่อกูเฮ้ยเฮ้ย
พี่เกมไม่ตาย ตายเท่ากับชนะครับเอาดิเอามาดิเอามาดิ
โอ้โห
โอ้ เฮ้ยเพื่อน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 ดูเพื่อนหน่อยดูเพื่อนหน่อย
โดนแตกเฮ้ยเอาดิเอาดิเอาดิ
นายมานาย นายมานาย ไอ้นายไม่มา นายไม่มา
ตายเอ็นบอกแล้วว่าเราของจริงของจริงนาฬิกาที่กูใส่อยู่ก็เรียกว่าของกินไป
ยาย16กู16เว้ย โอ้โหโอ้โห ไปนู่นแล้วเพื่อน
เอ็นไม่ได้วะ ความล่างความล่างต้องกลับ
ผมไม่เจ็บนะ
ฟาร์มก่อนฟาร์มก่อนกูตังสุดละ รอบหน้าใครโดนกูคือแบบว่า อ้วกอะอ้วกแตกอะรู้จักคำว่าอ้วกแตกปะ ปิ้ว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 เป็นไงเสียงเท่ปะ
โอ้
ก็ได้อยู่นะคุ้มค่าอยู่นะที่เสียตังค์ไปประมาณ 1,500 บาท
เกมตายบ้างพี่เกมได้สมดุล
ไอ้อะให้กูตายเกมได้สมดุล แอลซ้าย200ตัวเอาปะ
โอ้โห
โดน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 
พี่สวย
ผมไม่มีบิน
สวยพี่
เหี้ยของจริงจัดเอ้ยช่วยกูช่วยกูมาดิก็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 มาดิทีมกลัวก็มาดิ มึงจะไปไหนไอ้หลอกไอ้หลอกไอ้หลอก
อย่าเพิ่ง อะไรหนึ่งสองสาม
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย มาดิก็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 มาดิ นึกว่าจะเก่งกว่านี้ทีมเราอ่ะไอ้สัตว์ช้าเกิน
ได้ อยู่
ของจริงว่ะเหี้ย
ตาเบิร์
skin ใหม่
เดี๋ยวใครเดี๋ยวโทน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 
มึงรอดูเลยโทน
ใครวิ่งมา
100% ulti 100% มึงดู
โดนพี่โดนเอาพี่เอาพี่
โดนโดนเข้าเลย
มายัง
โดนโดน
ไปไหน มันอยู่ในป้อมเลยว่ะ
เฮ้ยช็อตโยน เฮ้ยฆ่ามันก่อนดิฆ่ามันก่อนดิ
ไม่โยนพี่ไม่โยนไม่โยน แตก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 
โอ้โหฮ่า
ไอเลนแบกอะไรอย่างเงี้ย
เอ้ยร้องเอเลนแบกกูยังยิงไม่หยุดเลยร้องเอเลนแบกโห36 เปอร์ว่ะ
ตาเบิร์สตีม
ตาเบอร์ทีม มึงไม่แข็งง่ายได้โอ้ ไอ้
เกิดเป็นบุ้งต้องทำใจไม่ได้มากันหรอก
เอ้ยบุงกระโยน
โยนเกิน
บุงโยนเกิน
ไม่ได้มากันหรอก
ก็จบลงไปแล้วกับ skin ใหม่นะของ Laville นะเจมชอบมากเลยนะทั้ง skill แล้วก็ยิงนะเสียงมันน่ารำคาญดีจิ้ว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 ก็ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกุ๊กกี้กุ๊กกี้ให้กับช่องเจมด้วยนะครับ ต้นเกมโดนเป็นลูกเลยเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม